ตรวจสอบการฝ่าฝืนทำการประมงในช่วงฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อน วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ นางสาวมุกมณี มุสิกรัตน์ หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง พร้อมด้วย นางสาววิมลรัตน์พิมพา ประมงอำเภอหล่มสัก นายพงษ์ธร อินอักษร ประมงอำเภอวิเชียรบุรี นายสมนึก โยกคาน ประมงอำเภอหล่มเก่า นางสาวจิตติมาสุภรักษ์ ประมงอำเภอชนแดน นางสาวสรัญญาเหลืองกระโทก ประมงอำเภอหนองไผ่ นางสาวอรวรรณพันนุ้ย นักวิชาการประมงปฏิบัติการ นางสาวชลธิชาฉัตรเงิน เจ้าพนักงานประมงปฏิบัติงาน นางโสภาพยัคฆเดช เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน นางจารุวรรณแจ่มผล เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล นางกัญญาณัฐศรีนวลขาว นักวิชาการประมง นางสาวสุดารัตน์แก้วอำภา เจ้าหน้าที่ประมง และนายรัฐพลมาแก้ว พนักงานขับรถยนต์ ออกปฏิบัติการตรวจสอบการฝ่าฝืนทำการประมงตามข้อร้องเรียน ในช่วงฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อน ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อ ตำบลน้ำก้อ และอ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่น ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พบมีการฝ่าฝืนทำการประมง โดยใช้เครื่องมือข่ายจำนวน สิบเก้า ผืน และลอบนอนจำนวน ห้า ลูก แต่ไม่พบผู้ทำการประมงและไม่มีบุคคลใดแสดงตัวเป็นเจ้าของ จึงได้ทำการรื้อถอน ชนิดสัตว์น้ำที่ติดข่ายได้แก่ปลานิล จึงได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ และนำเครื่องมือทำการประมงที่ผิดกฎหมาย นำส่งพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวัน ณ สถานีตำรวจภูธรหล่มสัก และว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และได้ชี้แจงทำความเข้าใจให้กับประชาชนที่เข้ามาทำการประมงในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อ ได้เข้าใจและช่วยกันดูแลทรัพยากรประมง ช่วยกันดูแลแหล่งน้ำทำการประมง อันจะก่อให้มีสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนเกิดประโยชน์ต่อชุมชน